อันนี้เป็นบักพริก ซีมก็ได้เด้อ เพิ่นให้ซีมได้บักพริกนี่ได ซีมได้บักพริก ถ้าบ่เผ็ดเพิ่นบ่เอาเงิน บ่าวลีบ้านซอกกับยายสุ ซื้อหมากพริก สแกนจ่าย 100 หลังจากซื้อกับข้าวแล้วก็เดินเข้ามาที่ตลาด อันนี้เป็นตลาดศิริชัย อันนี้เขาเรียกตลาดศิริชัยบ่ยายสุ เอายังบ่ ชื่ออะไร แตงเหรอ ซื้อหมากแตง โอ้ แตงสวยเลยเนาะ ยายสุเนาะ เพิ่นขายโลเท่าไหร่ โล 15 บาท อันนี้ก็เป็นหมากเล่น หรือว่าเขือพวง แตง บ่ซื้อไปให้แม่ใหญ่กินนำบ่เฮ้ย ซื้อไปฝากแม่ใหญ่นำ ใส่ถุงพุ้นนะ
42 มา 40
ไปไหนกันหมดแล้ววันเนี้ย
แตง แตงไทยบ่ เพิ่นเรียกแตงไทยบ่เนี่ย งามเนาะ
อีหยังงาม คนขายบ่
<laughs> คนซื้อก็งาม คนซื้อก็งาม คนขายก็สวย <laughs> แตงไทย ขอบคุณครับแม่ค้า ขอบคุณครับ ไป เดินต่อ ตอนนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะที่ตลาดศิริชัยบางบอน ช่วงเช้าวันเสาร์ หลังจากที่อาทิตย์ก่อน หรือว่าเสาร์ก่อนก็ไปถ่ายที่หาเห็ด เก็บหน่อไม้ วันนี้ไม่ได้ไปพี่น้อง วันนี้ไม่ได้ไปหาหน่อไม้
สะตอพี่ สะตอครึ่งโล 100 เดียว สติง 13 บาท
เลยพาพี่น้องมาเลาะที่ตลาดศิริชัย คึกคักมากพี่น้อง คึกคักช่วงเช้าๆ ผักหญ้าหลายพี่น้อง ดงหมากแตง
เรามาร่วมด้วยช่วยกันได้นะจ๊ะ
ตอนช่วงเช้าๆ พระเขาเดินบิณฑบาต พระก็เดินบิณฑบาต อันนี้เป็นบรรยากาศที่ตลาดพี่น้อง ตลาดศิริชัยบางบอน แตงไทยก็งามคักเนาะ แต่ว่าตอนเช้าไปเจอคนขายก็หลายเนาะ คนเดินก็เยอะ แต่ว่าบัดสายๆ มาประมาณเที่ยงก็บ่มีคนเลย
เขาปิดตลาด
เงียบ เข้าบ่ ตอนนั้นก็เดินออกมาที่ถนนเอกชัยพี่น้อง หลังจากเดินตลาด แต่สิไปตลาดฝั่งพู้น เพราะว่าทางบางบอนหรือว่าสี่แยก สามแยก สี่แยกบางบอนพี่น้อง <laughs> ก็มีตลาดหลาย ตอนนี้ก็เดินมาที่ตลาดเอกชัยฝั่งตลาดใหม่พี่น้อง ตลาดเช้า ส้มโอ ลูกเท่าไหร่ ป๊าดโต สวยๆ งามๆ เลยเนาะ คักแท้ หมากส้มโอพี่น้อง ในบรรยากาศที่ตลาด แต่สุกก็มาเลือกซื้อส้มโอ ลูกเท่าไหร่ยายสุ คือบ่เอาสองลูก คือบ่เอาสองลูก ฝากลูกนำ กิ่งมักแท้ๆ เลย ไป ไป เดินต่อ เดินไปซื้อเห็ดพี่น้อง เบิ่งเห็ด
เอาไปให้บอ เอาไป
เห็ดละโงกเนาะ ไปเบิ่งเห็ดละโงกเนาะ
ขายไปตรงเลย
เดินไปดูเห็ดละโงก
นี่เป็นเห็ดรวม
ตัวนี้ก็มาเบิ่งเห็ด เห็ดรวม สุกก็เลือกเห็ด
250 จ้ะ มีแต่เห็ดละโงกเลยบ่ แม่นจ้ะ
เห็ดละโงก
แล้วเรามีเห็ดน้ำผึ้ง
จะเข้ามาลงหลุม บรรยากาศที่ตลาด ตลาดก็แคบๆ เอาบ่
เอามาจ้ายิ้มมาเลยจ้ะ
ฮะ
มาเลย มาเลยยาวๆเอา
ไป
ขายถูกๆเลยจ้ะปีโลนึงเลยจ้ะ
เดินไปเลย ไป เห็ดหลายอยู่ แต่จะกินน่ะใครกบไปหาอยู่ ไปหาเพื่อที่ได้ นะ บรรยากาศที่ตลาดเช้าพี่น้อง ทั้งนั้นมีบ่ ทั้งนั้นก็สิมีขายบ่เห็ด เห็ด จะชูก็มาเลือกเห็ด เห็ดเพิ่นต้มแล้ว เห็ดยังได้ชูเห็ดรวมบ่
มันสิเอาอันนี้นะ
นี่ก็เอาอันนั้นเพิ่นแม่ค้าน่ะก็เอาบ่ จะบ่เอาบ่
พ่อนะกินเนี่ยกับพ่อนะ ฝนตกอะเด้อฝนตกลงเม็ดเด้อใส่เอากระทงใส่หัวเด้อ
เดินตลาดพี่น้อง เดินตลาดมาซื้อเห็ด มากับบุชวน
โอ้ยไปสแกงามผู้ได้
มาแต่สแกงามโพ ไปเมื่อพร้อมกัน ได้ชื่อยังไงเลยได้แล้วพอแล้ว
ตักไปซื้อพัก
ชื่อหน่อยไหมย่างเมื่อพร้อมกันสแกนโพน เปิดชื่อเฮ็ดเปิดจะไปแกงอยู่ภู ไปบางนาได้มือนี่นะ ไปน้ำอยู่บ่ไปนอนคืนได้
โอ้ย
ไม่บ่ไปนอนคืนที่ เขาจะมาเอาสบองไปเที่ยววัด ว่าก็บ่แต่เช้าแล้วเขาแล้วเวียกแล้วถึงได้ไป วัด
แล้วเขาจะไปฮอด
ไปนอนคืนสิไปคันสินอนอยู่พี่ไปมันสิ เพื่อจะฮอดบางนามันก็สวยแล้ววะ ไปสองวัด ได้แล้วจ่ายแล้วให้เพิ่นเบิ่งแล้ว สแกนจ่ายแล้วพี่น้อง เฮ็ดไปแกงอยู่บางนา ไป
มี150มี50 บาท
200รวมหมดไป เดินไปเมื่อบ่ ได้ยังได้นั่งกันนะ
ได้หมักชั่วโมง
ไปเมื่อ เบาลีบัดซอก ไปแล้วก็มาโทรหากันนัดกันคือเก่า ไปทางใดก็มาวนกันพ่อกันอยู่ที่ตลาดคือเก่า
เอาไปแค่
แตงเขาชื่อเด้อหมกแตงไทย
มาซื้อ ไปซื้อบักเตก
ตอนนั้นมาเดินซื้อบักพริกมาเบิ่งบักพริกเอาวะ เอาก่อนไหมให้แม่ค้า
เอาให้แน่โลหนึ่ง สแกนได้ปะ ไม่ได้พี่ ฮะ ไม่ได้ สแกนไม่ได้
สแกนไม่ได้บ่มีเงินสดไป ไม่มีเงินสดสแกนไม่ได้ ไปที่สแกนได้พุ่นแหละ นี่เด้ คือกันวะ พริกดวกวะ ว่ามันบ่เผ็ดวะ ตอนนั้นก็เดินมาซื้อหมากเผ็ดหรือว่าหมากฟิกพี่น้อง เอานางกันนะเจ้าที่เอาเมื่อเห็ดกินยังคือซื้อผักซื้อหญ้า
ลุงกับแก้วปลาทู หัวหนึ่ง
ซื้อผัก อันนี้เป็นหมากฟิก ซีมก็ได้เด้อ เพิ่นให้ซีมได้หมากพริกนี่ไร ซีมได้หมากพริกกระทาบ่เผ็ดเพิ่นบ่เอาเงิน บาลีบัดซอกกับใจสุ ซื้อหมักพริก แกจ่าย100แล้วยัง มือกล้องก็สิเอาก่อน เอาพริกก่อน ได้แล้วพี่น้อง ขอบคุณครับพ่อค้า ไป เดินต่อ
กินเป็นเดือนยังมัน2 อาทิตย์มันก็
หูอื้อหูดับเลย ข้ามาแกงผ้าขุนอนมาใส่
<laughs> ไปแต่เด็กแต่เช้าโหดเลย
เขาสิเมื่อเก็บนี่กลัวนี่เนาะ
อ๋อ
ที่แรกว่าบ่เกิน 3 โมง บ่ที่นี่ ยายมันสิเมือนำ ยายสิเมือนำ ที่แรกก็เมือสองคนเมีย ยาย
เดินออกจากตลาด มาที่ถนนเอกชัย ช่วงเช้าๆ พี่น้อง ตอนเช้า พระก็ยังบิณฑบาตอยู่ ขอบอยู่ตรงนี้เหรอ ใครจะเข้าตู้ ไป เข้าก็เข้าสิ บ่มีเงินสดเลยลำบาก เพราะได้จ่ายค่ารถค่าลางเดินทาง หลังจากออกจากตลาดพี่น้อง ออกมาจากตลาดแล้ว จะจุกสิแวะกดตังก่อน พอได้มีเงินสดไปซื้อ รอคิว นี่เป็นบรรยากาศที่ถนนเอกชัยบางบอนพี่น้อง จะชุกเขาไปกดตังที่ตู้ ATM หลังจากกดเงินแล้วเพิ่นก็สิมาเอาของใช้ของสอยใส่ถุง
โล 15 บาท
ใส่ถุง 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 ย่างเอาบ่ ย่างเมือฝั่งนี้หรือฝั่งพุ้น เมือนี่แหละเนาะ มันเหมาะเนาะ เมือเอกชัย 83/1 เฮานี่ จะง่าย
มีแต่หมากพริก
พริก
ซื้อเรื่องนี้เพื่อสุก
ใส่แล้วเขาสิพายเอาดอก ใส่ถุง ถ้าได้หิ้วได้ก็หิ้ว
สิหิ้วเอาดอก มาส้มโอกับอันนี้ จะพายเอาได้
เอาพี่น้อง มาถึงนี้ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อน ถ้าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์นำพี่น้อง จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย